นาคชื่อโอมใช่ไหม ประนมมือเสร็จแล้วก็เราก้มกราบเท้าพ่อเท้าแม่เรากราบเลยลูกกราบ แล้วก็เงยหน้าขึ้นมาช้าๆมองดูหน้าพ่อหน้าแม่ของเรา ว่ามองดูซิว่าปีนี้พ่อกับแม่สองท่านนี้ แก่ตัวลงเท่าไหร่แล้วจะน่ารู้ไหม พ่อกับแม่สองท่านนี้จะอยู่กับลูกได้นานนั้นก็ต่อเมื่อลูกให้กำลังใจพ่อ ให้กำลังใจแม่ แต่ถ้าวันใดลูกไม่ให้กำลังใจพ่อ กำลังใจแม่สองท่านนี้ ชีวิตของพ่อแม่ก็คงจะสูญสิ้น หลับตาและลองนึกดูเดนาค ว่าพ่อกับแม่สองท่านนี้ใช่ไหม ที่เคยเป็นขี้ข้า ทำงานรองมือรองเท้าลูกทุกอย่าง ไม่มีเงินเหรอลูก เดี๋ยวพ่อเอาให้ อยากจะได้อะไรเหรอลูก แม่จะหามาให้ทุกอย่าง พ่อกับแม่สองท่านนี้ใช่ไหมลูก ที่เป็นคนที่เคยถนอมน้ำใจลูกตลอดเวลา โกหกพ่อโกหกแม่กี่ครั้งแล้วนาคเอ้ย เถียงพ่อเถียงแม่กี่หนล่ะ ทำให้พ่อทำให้แม่สองท่านนี้ ผิดหวังเศร้าโศกเสียใจมากันกี่ครั้งเลยล่ะนาค แต่พ่อกับแม่ก็ไม่เคยโกรธ และไม่เคยเกลียดลูกชายของคนที่เป็นพ่อแม่ เคยบ้างไหมเล่า เคยที่จะเข้าไปกอดพ่อกอดแม่สักครั้งหนึ่ง เข้าไปใกล้ๆแล้วกอดพ่อกอดแม่เลยลูกขยับเข้าไปเลยลูก ไม่ได้กอดนานแล้วกอดทั้งสองท่านเลย แล้วนึกดูนะวันนี้พ่อกับแม่ดีใจเหลือเกิน ที่ลูกได้บวชเพื่อทดแทนพระคุณของพ่อของแม่ ขอให้ลูกจงตั้งใจ การบวชในวันนี้แม้ว่าบวชแค่สิบกว่าวัน บุญนั้นเราได้แก่ตัวเราอย่างแน่นอนได้กับพ่อกับแม่ปู่ย่าตายาย ซึ่งในวันนี้สิ่งหนึ่งสิ่งไหนลูกคนนี้อาจจะเคยล่วงเกินต่อพ่อแม่ด้วยกายก็ดีวาจาใจก็ดี ขอพ่อแม่จงได้โปรดยกโทษอภัยโทษให้แก่ลูก ต่อไปลูกจะตั้งแต่ทำคุณงามความดีเพื่อทดแทนพระคุณของพ่อของแม่ และนึกดูนะนาค ที่ผ่านมา เจ้ามัวแต่ไปหลงรักคนอื่นนะจนเหลือเกือบจะลืมพ่อหรือแม่สองท่านนี้ไปสนิท ขอเจ้าจงตั้งใจบวชในวันนี้ บวชให้พ่อแม่ตอนเป็น ดีกว่าไปบวชเป็นเณรหน้าไฟให้พ่อแม่ตอนตายตอนนั้นพ่อกับแม่ ก็คงไม่รู้หรอกนาคนะ